ครับวันนี้เราจะคุยเรื่อง อ่า ครั้งแรกในการนั่งสมาธิ ซึ่งเกิดขึ้นโดยการที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปนั่งนะครับ อ่า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่า ทำวิปัสสนาสมาธิเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้ บำเพ็ญกุศลให้แก่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ที่วัดพระมหา วัดมหาธาตุ วชิรมงคล วชิระมงคล บ้านบางธงเหนือ บ้านบางธงตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ การนั่งครั้งแรก เข้าได้ จริงหรือ จากประสบการณ์ของผมไม่ได้ ไม่ได้มาสอนใครนะครับ ผมมาบอกเล่าเรื่องราวที่ไปนั่งมาแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่าใช่ สิ่งที่เราต้องการที่จะนั่งเพื่อเห็นหรือไม่ แต่นั่งแล้วมันเห็น เนื่องด้วยได้ไปนั่งสมาธิ วิปัสสนาครั้งแรกก็ ไม่คิดว่าจะเข้าถึงได้ขนาดนี้ หรือว่า ครูบาอาจารย์ที่ท่านถ่ายทอดมาจาก พุทธเจ้าท่านเคยทำไว้ก่อน นี่ไม่ได้มา มา มาสอนใครนะครับ นี่คือการบอกเล่าให้ฟัง เมื่อไปนั่งครั้งแรก เนื่องด้วยไปก่อนหนึ่งวัน เพราะตอนเช้า ก็จะต้องมีการนั่งสมาธิทำวัดเช้า หรืออะไรสักอย่างก็เข้า ลงทะเบียน เก้าโมง เราไปไม่ทันแน่ ถ้าเกิดอยู่หาดใหญ่ไปกระบี่ ก็เลยไปนอนก่อนหนึ่งคืน และขณะที่ไปนอนนั้นเป็นอะไรที่ คนกลัวผีอย่างผมกลัวมาก การนอนอยู่ห้องคนเดียว มีเตียงสองเตียง พอไปนั่ง นี่คือเล่าให้เป็นธรรมทานนะครับ พอไปนอน แล้วก็นอนไม่หลับ เข้านอนทุ่มหนึ่ง สิ่งแรกที่ทำได้คือ อยู่คนเดียว และกลัวผี ก็เลย หายใจเข้าพุทโธเหมือนที่เคยดูในใน YouTube ที่เขาทำกัน ก็นั่งบ้างเดินบ้าง เพราะว่าไม่สามารถไปคุยกับใครได้ เพราะมืดแล้วก็มันเป็นกฎอาจจะเป็นกฎด้วยฮะ ไม่มานั่งคุยกันวิปัสสนานะครับ ก็ได้นอนนั่งแล้วแต่ตาม <laughs> อารมณ์ แต่ทุกลมหายใจก็คือหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันสี่ทุ่ม เผลอหลับ ด้วยความกลัวผีนะครับ แล้วทีนี้พอตกใจตื่นขึ้นมาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ความกลัวมันก็ยังมาอยู่ ก็เลยท่องต่อ หายใจเข้าพุทโธพุทโธเหมือนเดิมทุกอย่าง พอเที่ยงคืนก็เผลอหลับด้วยความเหนื่อยแต่ว่าไม่เคยขาดคำว่าพุทโธในลมหายใจเลย จน จนถึงตีสาม พอถึงตีสามแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองง่วงนอนมาก เพราะเปิดไฟไว้ห้องในห้องทุกดวง <laughs> ในห้องเปิดหมดทุกดวง ก็เลยทำให้ง่วงนอน ก็เลยตัดสินใจว่านอนดีกว่า ผีเผลอไม่ต้องกลัวแล้ว ก็นอน พอตอนเช้าก็ปกติครับ ก็เจอผู้คนมากมายที่มาที่วัด เพื่อที่จะมานั่งวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็พอตกเย็นก็ได้บ่ายสักสี่โมงเย็น ก็ได้ทำวัดเย็น สี่โมงเย็นถึงน่าจะสักทุ่ม เอ้ยไม่ใช่บ่ายสองถึงสี่โมง ทุ่มถึงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่ม ได้ได้วิปัสสนาวันแรก ตอนเย็นก่อน พอหนึ่งทุ่มปุ๊บ พระอาจารย์ท่านลงมาน่าจะสักสองทุ่ม มานั่งสอนวิปัสสนา ท่านก็บอกว่าให้กำหนดกำหนดจิตนะ ให้นึกถึงไม้ไผ่ลำหนึ่งที่ทะลุปล้องออก แล้วก็มาทำเป็นลมหายใจของเราให้ผ่านในไม้ไผ่ลำนี้เข้าไป ก็ได้ลองนั่งดูทำดู ก็ได้จับลมหายใจได้เหมือนกับ มันลมหายใจเราเหมือนการผ่านมันวิ่งผ่านปล้องไม้ไผ่เข้าไป แล้วเหมือนอารมณ์ลมลมมันวิ่งลงไปเหมือนกับเราลูดลูกประคำอ่ะมันมันสะดุด สะดุดทุกลมหายใจตึ๊ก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  จนเรา เห็น ฝุ่นที่มันฟุ้งอยู่ในลำลมหายใจเรา แล้วทีนี้ หลังจากนั้นเราก็เริ่มง่วงนอนละ มันจะง่วงนอนแต่ไม่ใช่ง่วงนอนเหมือนคนหลับในอะ แล้วก็ ลำตัวส่วนแขนขาลงไปจากหัวเรากับ มันจะ ผ่อนคลายสบายเหมือนคนหลับในเหมือนเหมือนเหมือน คนหลับ นะแล้วก็ เราก็จับตรงนั้นเลยว่านี่แต่ลมหายใจทุกลมหายใจเรายังเป็นพุทโธพุทโธอยู่นะ นี่ไม่ได้มามาสอนจากพุทธเจ้านะคือเล่าจากประสบการณ์ ครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้าที่ท่านเป็น นิพพานไปแล้ว ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ท่านก็บอก ท่านสมเด็จ ท่านเจ้าคุณ พระอาจารย์ชัย ครั้งแรกท่านสอนธรรมก็ตัวหาย แขน ลำตัวนี่หายมีแต่ลมหายใจ ที่เห็นอยู่เราเพ่งลงมาในฝุ่นที่อยู่ในลมหายใจเราที่ฟุ้งอยู่ในท้องเรา ก็เจอ จับขึ้นมาเม็ดหนึ่งแล้วก็เพ่งลงไปให้มันขยายซูมเหมือนเรา เหมือนเรา ยื่นหน้าเข้าไปในต่างที่แสงสว่าง มันจะขาวไปหมดเลยแล้วก็เราจะ ตัวเราก็จะหายไปหมด แล้วก็เห็นขา มันปอกในผิวหนังเราปอกเหมือนเปลือกกล้วย เห็นกล้ามเนื้อเป็นมัดๆในน่อง หลังจากนั้นก็พระอาจารย์ก็ได้กระแอมขึ้นมา เบาๆแต่ว่าเป็นในในไมโครโฟนนะนะมันก็อาจจะมีเสียงดังบ้างก็เลย รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา วันนั้นก็จบไปแค่นี้ พอวันที่สองมาก็เลยเอ๊ะเราก็คิด อยากจะ เป็นครั้งแรกนี่เรานี่เราฝันหรือว่ามันเป็นอะไร มันแค่เสี้ยวเสี้ยว เสี้ยววินาทีหรือเสี้ยวนา น่าจะประมาณสัก สิบวิ หลังจากนั้นก็ครั้งที่สองวันที่สองพระอาจารย์ท่านก็ลงมา สอนเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ จับลมหายใจได้แต่เข้าไปไม่ได้เหมือนเดิมตัวไม่หายไปเหมือนเดิม แต่กลับไปคิดถึงเพ่งที่ สมองของคนอื่นเขา เปิดกะโหลกเข้ามาดูเห็นสมอง เราคิดเอ๊ะสมองคนนี่ เขาคิดอะไรอยู่ พอหลังจากนั้นก็ แวบกลับมาที่ที่นั่งสมาธิ ก็มาคิด ก็ตื่นรู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะ แล้วก็หันไปมองซ้ายขวาก็เห็นคนทุกคนเขานั่ง อย่างสงบอยู่เรานี่ยังอยู่ก็หลับไปอีก ก็ไม่ใช่หลับก็คือสมาธิต่อไป แล้วก็เพ่งดูสมองคนทุกคนประมาณหนึ่งร้อยคนที่นั่งอยู่ในใน กรรมฐานด้วยกัน บอกให้มันกระโหลกเปิดฟุบก็เปิดทุกคน อ่า แล้วก็เอ๊ะทำไมทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วก็หลุดออกมา ทีนี้ก็มองมองซ้ายมองขวาบางคนเขาก็ออกไปเดินจงกรมบ้าง เราก็เอ๊ะจงกรมไม่เดินทำไม นั่งต่อ แล้วก็จะมีแสงมาจากข้างหลังพุ่งมาเป็นแสงเท่าไข่ไก่ สีขาว จิตเราก็เพ่งอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็เพ่งไปเอ๊ะอะไรมันเกิดอะไรขึ้น เราคิดไปเองหรือจินตนาการเอง ก็เลย ถอนออกมาอีก ถอนจิตออกมา แล้วก็ ลองดูใหม่อีกทีนึงเข้าได้ไหม เข้าไปได้ ทีนี้เข้าไป แล้วเราเห็นว่า ข้างหน้าเราเป็นหมอก หมอกเหมือนขาวๆไปหมดเลย แต่ไอ้ที่ลอยนี่ยังอยู่ที่เดิม แต่เห็นท้องฟ้าครับทีนี้ แล้วก็อะไรคืออะไร อะไร อะไรคือเมฆอันนี้คือเรามองไปดูก็อ๋อ กลายเป็นว่าเราอยู่บน บน บนเมฆหมอก นี่ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า อวดอุตริหรืออะไรก็ ก็ช่างนะครับ ที่ ที่ดูแล้ว ท่านผู้ใดที่ อ่า รู้ก็บอกได้ นี่คือครั้งแรกในชีวิตในการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็เห็นแล้วมองลงไปก็เห็นตัวเองว่าน่าจะเป็นอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็มองไปเห็นโลก เท่ากับลูกบอลได้ เห็นหมุนอยู่ปกติของโลก ก็เลยพระอาจารย์ท่านก็กระ กระแอมอีกครั้งหนึ่งก็คือ ตื่นขึ้นมา นี่คือวันที่สอง เพราะ ทีนี้ก็นึกว่าเอ๊ะทำยังไง ก็ ก็นึกตั้งแต่วันแรกแล้วแหละว่าอยากจะ เข้าไปกราบท่านเจ้าคุณ พระมหาชัย ท่านเจ้า เจ้าคุณพระ พระอาจารย์ชัยอะนะ ก็เลย พยายามบอกคนนู้นคนนี้ว่า ผมนั่งครั้งแรกผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ ก็คือเราความตื่นเต้นที่เราไม่เคย เจอไม่เคยคิดและไม่ ไม่ ไม่มีในหัวเรื่องวิปัสสนาเลย อาจจะเป็นด้วยความกลัวที่ เอ่อ กลัวผี ก็เลย ภาวะ ภาวนาพุทโธอยู่ตลอดเกือบทั้งคืน อาจจิตเราอาจจะนิ่งก็ได้ ท่านผู้รู้ครูบาอาจารย์ท่านใดท่านรู้ก็ บอกได้ หลังจากนั้นก็ได้มา ก็ได้ไปสอบถามพยายามหาวิธีทาง จนได้ เข้าพบ พระอาจารย์ชัย ท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ชัยที่ที่เป็นครูบาอาจารย์ท่านแรก ก็เลยไปถามว่าเหตุใดที่ถึงได้เห็น เนื้อ หนังที่มันลอกออกเป็นเหมือนปอกกล้วย แล้วก็เห็นกล้ามเนื้อข้างในท่านพระอาจารย์ท่านบอกว่า เป็นการ อ่า เป็นขั้นสุภะ ผมก็ไม่รู้ว่าสุภะคืออะไรนะ คืออาจจะเป็นการเพ่ง มาศึกษาภายหลังน่าจะเป็นการ อ่า สุภะคือ พิจารณา กายสังขารหรือซากศพอะไรสักอย่าง ก็เลยบอกท่านแค่เรื่องเดียว ว่า เห็นอย่างนี้ แต่เรื่องที่ฝันที่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝันนะที่เห็น เปิดสมองคนหรือว่า เห็น แสงสว่างที่พุ่งนำทางอยู่เนี่ย แล้วก็มองเห็นบนโลก เห็นบนเมฆ เหมือนเราอยู่นั่งอยู่บน ที่สูงมาก ระดับน่าจะเป็นระดับสูงกว่าเครื่องบินวิ่งนะ อ่าสนได้ได้ก็สนทนา สอบถามพระอาจารย์ ท่านอาจารย์ก็รอ เออ เก่งแล้วนี่ อย่าไป เปิดสำนักนะ ไม่ดี แล้วก็อย่าไปเที่ยวดูสมองคนอื่นนะ ดูสมองตัวเองบ้าง อย่าไปดูแต่สมองคนอื่น แล้วก็บอกว่า ถอด ต่อไปก็ถอดจิตได้แล้ว ถอดจิตอ่ะ ผมก็เลยสงสัยว่าทำไม ไม่ได้บอกพระอาจารย์เลย และไม่เคยบอกใครเลยในในวิปัสสนาด้วยกันทั้ง ด็อกเตอร์ออฟ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโก ทางคนทางภูเก็ตนะ แล้วก็ จีก็เป็น คนทางภูเก็ตที่ญาติธรรม ด้วยกัน แต่ก็มานั่ง เอ๊ะ พระอาจารย์นี่ก็ท่านก็รู้ทุกอย่างที่เรา เห็น พระอาจารย์ก็เห็นทุกอย่างที่เราทำ ก็เลย อยากจะบอกเล่า ให้ทุกคนฟัง ไม่ได้มาสอน วิธีการใดๆ แต่ก็บอกตามพระอาจารย์ท่าน ได้สอนเรามา ที่พระอาจารย์บอกให้ทำอย่างนี้นะ ให้นึกว่าไม้ไผ่ตัดมาทะลุป้องออกให้เป็นลมหายใจของเราเป็นท่อที่ให้เราหายใจ ผมก็เลยลองนั่งดูแล้วลองถ้าเป็นท่อไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ท่อ ไม้ไผ่แล้วลองเป็น ป้องท่อใหญ่ๆ ไม่ได้ มันกว้างเกินไป นี่คือด้วยการทดลองด้วยความอยากรู้ ครูบาอาจารย์ท่านก็ เป็นผู้ส่งต่อความรู้จากพุทธเจ้าท่าน ได้บอกมา คือหนังสือสวดมนต์นะฮะ ที่ได้มาจาก วัด <coughs> มหาธาตุ วชิระมงคล หากท่านใดรู้เกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าญาณใดๆก็ตามที่ ผมมีความรู้เพียงน้อยนิดแทบจะไม่มีเลยแทบมืดบอดด้วยในวิปัสสนากรรมฐานก็ บอกได้สอนได้ให้ความรู้ได้ แต่ผม ไม่มีความรู้รู้ เลย แล้วก็ขอขอบคุณทางท่านใด บอกได้ก็บอกนะครับ